เตือนภัยระวังศัลยกรรมทำพิษอาจทำให้ชีวิตดับได้ ระวังร้อยไหมฟิลเลอร์เถื่อน และซิลิโคนปลอมกำลังระบาดหนัก ใครอยากสวยอยากมั่นใจในชีวิตเจ็บและจบฟังคลิปนี้ให้จบเลยนะคะ ทุกคนดูจมูกดานะ มันเริ่มเปลี่ยนทรงเพราะดาเคยร้อยไหมเมื่อ สิบสอง ปีก่อน เป็นคลินิกอะไรก็ไม่รู้ ดาเลยตัดสินใจนัดคุณหมอจิ๊บจักรภาสตามโปรไฟล์มาเป็น สิบ ปีแล้วค่ะ อยู่โรงพยาบาลดังๆเยอะมาก และตอนนี้คุณหมอเปิดโรงพยาบาล เจ ไอ พี Hospital แล้วคุณหมอบอกว่าจมูกดาเนี่ยมีไหมและฟิลเลอร์ด้วยช็อกมาก และถ้าฟิลเลอร์มันไหลเข้าตาเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนี่ยฉัน ดาก็เลยตัดสินใจทำทั้งจมูกและคางไปพร้อมกันเลยค่ะ เพราะอยากได้ใบหน้าที่มีสัดส่วนทองคำตามที่คุณหมอออกแบบไว้ให้นะคะ ดาเลือกเสริมแบบ CloseRecon เป็นซิลิโคนเกาหลีพรีเมียมแท้เลยนะคะ ลองกระดูกปลายหลังหูค่ะ แล้วก็ตัดปีกด้วย เนี่ยทุกอย่างค่ะ จะบอกว่าแม้ว่าจะเป็นเคสแก้นะ แต่ทุกอย่างเนี่ยเป๊ะปังด้วยเทคนิคผู้เชี่ยวชาญจากศัลยแพทย์ตกแต่งอย่างหมอจิ๊บจักรภาสโดยเฉพาะเลยค่ะ และถ้าใครนะคะ อยากจะเสริมสวยและให้ปังจริงๆและปลอดภัย ต้องไว้ใจหมอจิ๊บเจอแล้วเจ็บจบแน่นอนค่ะ